สวัสดีครับ ก็วันนี้ได้มาพบกับผม คนเล่าไพร อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในชื่อตอน ชื่อเรื่องที่มีชื่อว่า ป่าผีดอยคำ ตอนที่หนึ่ง นามปากกาของ ใหม่ อินนรณนะครับ วันนี้ผมก็จะ มาเล่าและเรียบเรียง ให้ท่านท่านพี่ๆนาๆได้ฟังกันนะครับ มีปางเลี้ยงควายแห่งหนึ่ง อยู่ในถิ่นชนบท ใจกลางป่า ต้องนั่งล้อเข้าไป หรือจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ ในการที่จะเข้าไปในปางควายแห่งนี้ ในปางควายมีหมู่บ้านอยู่ เจ็ดถึงแปด หลังคา จึงไม่สามารถตั้งเป็นหมู่บ้านได้ คนภายนอกจะเรียกปางควายนี้ว่า ปางมะขามเฒ่า ที่ได้ชื่อว่าปางมะขามเฒ่านั้น ก็เพราะมีต้นมะขามเฒ่าต้นใหญ่อยู่ตรงกลางปาง เลยเรียกกันว่า ปางมะขามเฒ่า ในปางควายนี้จะมีหัวหน้าปาง ซึ่งก็เปรียบเสมือนหัวหน้าหมู่บ้าน ชื่อ วิหนานคำ วิหนานคำเป็นคำเรียกนำหน้าของคนเหนือที่เคยบวชพระมา วิหนานคำอยู่กับเมียกับลูก ลูกชายวัยยี่สิบเจ็ดปี มีลูกคนเดียวชื่อน้อยเลิง น้อยเป็นคำเรียกนำหน้าของคนเหนือที่บวชเป็นเณรมาก่อน วันนี้วิหนานคำแกก็ทำงานปกติของแก เช่นทุกๆวันคือการไปตัดหญ้าตัดใบไผ่ มาให้ควายกิน ระหว่างที่แกกำลังตัดใบไผ่นั้น ลุงเวียน ซึ่งเป็นคนในปางก็เดินมาหา แล้วตะโกนมาแต่ไกล วิหนานคำ วิหนานคำ วิหนานคำได้ยินเลยตะโกนกลับไป เออ มีอย่างไอ้เวียน ลุงเวียนจึงเล่าให้วิหนานคำฟัง วันนี้ผมไปเยี่ยมไอ้แก้วที่โรงเรียนในเมืองมา แก้วเป็นลูกชายของลุงเวียน เรียนอยู่ในเมือง พักอยู่กับวัด พอดีไปเจอครูสอนเกษตร ครูเดินเข้ามาหาผมแล้วครูแกอยากจะมาศึกษาตัวอย่างพันไม้เอื้องในป่า แต่คุณครูแกก็ไม่รู้จะไปป่าที่ไหน แกมาเจอผมพอดี เลยเล่าให้ผมฟัง แล้วแกก็เลยบอกว่า แกจะมาศึกษาพันธุ์เอื้องในปางควายพวกเรา วิหนานคำ อ๋อ เออ แล้วพวกครูเขาจะมาอย่างไง วิหนานคำถามกลับไป ลุงเวียนก็ตอบกลับไป อ๋อ พวกครูเขาจะเอารถยนต์มา มาจอดปากทางเข้าปาง แล้วผมจะเอาล้อ ล้อหรือเกวียน ไปรับเขาเข้าในปางควายอีกทีหนึ่ง มากันสามถึงสี่คนนี่แหละครับ อุ้ยนานคำ เออ ดูแลพวกเขาดีๆแล้วกัน ยิ่งปางควายเรา ไอ้ลายจ้องจะเล่นงานควายอยู่ด้วย ลุงเวียนขานรับอุ้ยนานคำ ครับผม พอตกมาอีกวัน ลุงเวียนก็เอาล้อหรือเกวียน ไปรอรับพวกครูเกษตร เพราะติดต่อกันไม่ได้ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เลยต้องไปรอล่วงหน้าที่ปากทางเข้าก่อน รอจนเกือบเที่ยงวัน ก็มีกระบะโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์ขับเข้ามา มีคนลงมาสี่คน สองคนจากด้านหน้ารถ อีกสองคนจากด้านหลังรถ ที่ลุงเวียนรู้จักก็มีแค่คนเดียว อีกสามคน ลุงเวียนไม่รู้จัก คนที่ลุงเวียนรู้จักก็คือครูสุระ ครูสุระเลยแนะนำให้ลุงเวียนได้รู้จัก ผู้หญิงคนนี้เป็นครูเกษตรเหมือนกันนะครับ ชื่อครูวิภา ส่วนคนนี้ภรรยาผม คุณปราณี แล้วก็ผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนผมอยากมาเที่ยวป่าด้วย ก็เลยต้องขอมาด้วย ชื่อคุณไกรครับ ลุงเวียน อ๋อ คุยกันพอเป็นพิธี ก็พากันขนสัมภาระลงรถยนต์ เพื่อขึ้นล้อเกวียน มีทั้งเต็นท์ผ้าใบ กระเป๋า และของใช้ต่างๆนานาของทั้งสี่คน ขนของขึ้นล้อเสร็จ ลุงเวียนจึงเอาผ้าใบไปคลุมรถครูสุระไว้ เพราะต้องจอดไว้นาน แล้วจึงขับล้อเข้าปางควาย ใช้เวลาไม่นานก็ถึงปาง ครูวิภาเห็นวิวความงามของป่า เลยหยิบกล้องถ่ายรูปเก็บไว้ ที่นี่ธรรมชาติจริงๆ แถมยังเข้ามายากอีกด้วย ครูสุระจึงเอ่ยขึ้น แน่นอนครับ ครูวิภา ผมว่าเราได้พันกล้วยไม้ดีๆแน่นอนครับ รอบนี้คงไม่เสียเที่ยวแน่ ลุงเวียนก็ได้พาคณะครูทั้งสี่ นั่งล้อ จนไปถึงบ้านอุ้ยหนานคำ นี่ก็ถึงแล้วครับ นี่บ้านหัวหน้าปางควายที่นี่ครับ บ้านอุ้ยหนานคำ รอสักครู่นะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมจะเรียกอุ้ยหนานคำให้ อุ้ยหนาน อุ้ยหนาน ครับ เสียงตอบกลับมาจากข้างในบ้านเป็นเสียงน้อยเลิง หนุ่มร่างใหญ่ผิวเข้ม กำลังเดินออกมาดู แล้วพูดขึ้นว่า อ๋อ ลุงเวียนเองก็ครับ ป้อไปอยู่ครับ ป้อไปพอควายกับแม่ที่ห้วยลู่ครับ สักกำก็กลับมาแล้วครับ อ๋อ ระหว่างที่ทุกคนกำลังสนทนากันอยู่ ก็มีเสียงปืนระเบิดขึ้น ดังมาจากฝั่งของห้วยลู่ ซึ่งไม่ไกลจากปางหนึ่งนัด สงสัยจะมีอะหยังมาเล่นงานควายน้อย ป่อเลยซัดเขาฮื้อ แล้วพูดต่อ มาแต่ไกล ลงมากินน้ำกินท่ากันก่อนนะครับพ่อครู น้อยเลิง ถ้าพูดกับคนในปางจะพูดคำเมือง แต่ถ้าพูดกับคนนอกปาง แกก็จะพูดเมืองผสมไทย หรือพูดคำเมืองสาบไทยนี่เอง น้อยเลิงจัดน้ำมาให้คณะครูกินกัน น้อยเลิงพูดขึ้น น้ำไม่ค่อยเย็นนะครับ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีตู้เย็น แล้วพวกครูไม่มีอาวุธติดตัวกันมาเลยเหรอครับ แถวนี้สัตว์ป่ามันชุม ทั้งเสือทั้งฝูงหมาใน ทั้งหมีก็เยอะครับ ครูสุระ อ๋อ มีครับ ว่าแล้วก็เปิดซิปกระเป๋ายาวๆ หยิบเอาปืนลูกซองห้านัดออกมา นี่ครับ เลมิงตันแปดเจ็ดศูนย์ กล้องยี่สิบนิ้ว น้อยเลิง โอ้ สวยดีครับ เคยใช้บ้างหรือเปล่าครับ ถามครูสุระไป ครูสุระจึงตอบกลับมา ไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ ส่วนมากก็ยิงกระป๋องสวนหลังบ้านนะครับ ระหว่างที่น้อยเลิงกับครูสุระ คุยกันอยู่นั้น คุณไกรก็แทรกขึ้น โห โชว์แต่ของแกละสุระ ฉันโชว์ของฉันบ้างสิ ว่าแล้วคุณไกร ก็หยิบเอาปืนลูกกดลูเกอร์ หกเกลียว แมกกาซีนห้านัด ติดลำกล้องเล็ง น้อยเลิง นี่ก็สวยครับ แต่น่าจะเหมาะกับการยิงเก้งยิงไก่ป่ามากกว่า ไว้กันไอ้ลายนะครับ ครูสุระ จึงหัวเราะขึ้น ฮ่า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  ใช่ใช่ใช่คุณน้อยเลิง ระหว่างนั้นน้อยเลิงก็เหลือบไปเห็น คนคนหนึ่งเดินมา อ้าว นั่นพ่อกับแม่มาแล้วครับ ครูสุระ สวัสดีครับ วิหนานคำ ครูสุระกล่าวทักทาย วิหนานคำตอบรับ นี่คงเป็นคณะครูที่จะมาเก็บพันเอื้องสินะครับ ลุงเวียน แม่นแล้ววิหนาน ว่าแต่เมื่อกี้ยิงอะไรกันนะครับ วิหนาน ครูสุระถาม อ๋อ ยิงหมาในน่ะ มันจะมาล้อมควายน้อย เลยซัดเข้าไปให้ ดีที่ฝูงนี้มีแค่สามถึงสี่ตัว พอตายไปตัวหนึ่ง มันก็เลยพากันหนี ถ้าเป็นฝูงใหญ่ อุ้ยคงยิงไม่ทันแน่ จบตอนที่หนึ่งก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับฟังคนเล่าไพรนะครับ